เรียนคณะกรรมการประเมินทุกท่าน ดิฉันนางสาวนิอรน้ำใจดี ดำรงตำแหน่งครู วิทยาฐานะชำนาญการ สาขาวิชาการบัญชี ปัจจุบันปฏิบัติงานด้านการสอนอยู่ที่วิทยาลัยพณิชยการธนบุรี สังกัดสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา วันนี้ดิฉันรู้สึกเป็นเกียรติและภูมิใจเป็นอย่างยิ่ง ที่จะได้มีโอกาสแบ่งปันแรงบันดาลใจ และเจตจำนงภายในของครูคนหนึ่ง ที่มุ่งมั่น พัฒนาตนเองผ่านกระบวนการ พี เอ เพื่อยกระดับคุณภาพของผู้เรียน และพัฒนาวิชาชีพครูอย่างยั่งยืนค่ะ แรงบันดาลใจของดิฉันเริ่มต้นจากความรู้สึกที่ว่าผู้เรียนของเราทำได้มากกว่าที่คิด เพียงแต่ต้องมีเครื่องมือที่เหมาะกับเขา ในห้องเรียนรายวิชาเกี่ยวกับบัญชี มักพบว่าผู้เรียนรู้สึกว่าวิชาที่เกี่ยวกับบัญชีนั้นเป็นเรื่องยากซับซ้อนและน่าเบื่อ จนกระทั่งวันหนึ่ง ดิฉันลองถ่ายคลิปสั้น เกี่ยวกับความรู้ด้านการบัญชีเบื้องต้น แล้วโพสต์ให้ผู้เรียนได้เรียนรู้และดูผ่านช่องทาง YouTube และ TikTok ผลลัพธ์ที่ได้เกินคาดค่ะ ผู้เรียนหลายคนกลับมาบอกว่าเข้าใจมากขึ้น เพราะเขาได้เรียนรู้ได้ตามสะดวกในเวลาของตนเอง และได้รับข้อความจากผู้ติดตามว่าคลิปสั้นที่สรุปองค์ความรู้นั้นๆ ทำให้ผู้ดูคลิปเข้าใจในเนื้อหาได้มากขึ้น และนั่นก็คือจุดเปลี่ยนที่ทำให้ดิฉันเริ่มเชื่อว่าครูไม่จำเป็นต้องยืนสอนหน้าห้องเพียงอย่างเดียว แต่ควรเป็นผู้ออกแบบการเรียนรู้ที่ตอบโจทย์ผู้เรียนให้ได้มากที่สุด จึงกลายเป็นแรงผลักดันให้ดิฉันได้ศึกษาแนวคิด Active Learning พัฒนาเว็บไซต์ Google Sites ชุดฝึกทักษะ และคลิปวิดีโอประกอบการเรียนการสอน และทั้งหมดนี้ก็คือจุดเริ่มต้นของการเดินทางสู่กระบวนการ พี เอ อย่างแท้จริงค่ะ เมื่อเข้าสู่กระบวนการ พี เอ ดิฉันเริ่มต้นด้วยคำถามง่ายๆว่าจะทำให้ผู้เรียนอยากเรียนบัญชีได้อย่างไร โดยนำประเด็นดังกล่าวไปเข้าร่วมกระบวนการ พี แอล ซี กับเพื่อนครูในแผนกวิชาการบัญชี จากนั้นจึงร่วมกันกำหนดเป้าหมายการพัฒนางาน โดยเน้น สี่ ประเด็นหลักคือ หนึ่ง สร้างนวัตกรรมการเรียนรู้ที่ตอบสนองวิถีการเรียนรู้ของผู้เรียนยุคใหม่ สอง ส่งเสริมการเรียนรู้แบบ Active Learning สาม ส่งเสริมความสามารถในการเรียนรู้ด้วยตนเองของผู้เรียนตามความเหมาะสม สี่ สร้างบรรยากาศของการมีส่วนร่วมและการเจรจาโต้ตอบที่ส่งเสริมให้ผู้เรียนมีปฏิสัมพันธ์ที่ดีกับครูผู้สอนและเพื่อนในชั้นเรียน โดยใช้กระบวนการจัดการเรียนรู้ดังต่อไปนี้ ขั้นการนำเข้าสู่บทเรียน ครูนำเข้าสู่บทเรียนด้วยการแจ้งวัตถุประสงค์การเรียนรู้ให้ผู้เรียนทราบ จากนั้นให้ผู้เรียนทบทวนเนื้อหาเดิม เรื่องการบันทึกรายการปรับปรุงประเภทรายได้ ซึ่งเป็นความรู้ที่ผู้เรียนเรียนมาก่อน เรื่องการบันทึกรายการปรับปรุงประเภทค่าใช้จ่ายนั่นเองค่ะ โดยให้ผู้เรียนร่วมเล่นเกมออนไลน์ในเว็บไซต์ SafeQuiz จากนั้นครูให้ผู้เรียนทำแบบทดสอบก่อนเรียนแบบออนไลน์ด้วย Google Form และทราบผลการทำแบบทดสอบทันที ขั้นการเรียนรู้ ครูเข้าสู่บทเรียนด้วยการเปิดเว็บไซต์ที่พัฒนาจากแพลตฟอร์ม Google Sites สำหรับรายวิชาการบัญชีธุรกิจซื้อขายสินค้าหนึ่งเรื่องการบันทึกรายการปรับปรุงประเภทค่าใช้จ่าย และให้ผู้เรียนดูคลิปวิดีโอประกอบการเรียนจากช่อง YouTube หรือช่อง TikTok ที่ผู้เรียนเลือกเรียนตามความชอบ โดยครูจะกระตุ้นความสนใจด้วยการเลือกซักถามผู้เรียน เพื่อเชื่อมโยงความรู้ให้กับผู้เรียน จากนั้นครูมอบหมายงานรายบุคคล แบบฝึกทักษะที่หนึ่ง เพื่อเป็นการฝึกทักษะการบันทึกรายการปรับปรุงทางบัญชีด้วยตนเอง จากนั้นครูให้ผู้เรียนแบ่งกลุ่ม ซึ่งเป็นกลุ่มเดิมจากคาบก่อนหน้า แบบคละคนเก่ง ปานกลาง และอ่อน โดยให้แต่ละกลุ่มร่วมกันวิเคราะห์โจทย์รายการค้าแบบฝึกทักษะที่สอง หลังจากนั้นครูสุ่มผู้เรียนเพื่อส่งตัวแทนนำเสนอหน้าชั้นเรียน โดยการใช้วงล้อสุ่มออนไลน์ ขั้นการสรุป ครูให้ผู้เรียนทบทวนความรู้ด้วยตนเองอีกครั้ง ด้วยการทำงานรายบุคคล ในแบบฝึกทักษะที่สาม ระหว่างการเรียนรู้ ครูจะสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้เรียน โดยให้ผู้เรียนตระหนักว่าตนคือนักบัญชี พร้อมทั้งกระตุ้นและจูงใจผู้เรียนด้วยการกล่าวชมเชย ให้กำลังใจแก่ผู้เรียนในการพัฒนาตนเอง ให้ผู้เรียนมีความมุ่งมั่นที่จะพัฒนาทักษะและความรู้ให้เป็นไปตามจุดประสงค์ของการเรียนการสอน ครูเปิดโอกาสให้ผู้เรียนได้ฝึกฝนเพิ่มเติมภายหลังอย่างอิสระ จากนั้นให้ผู้เรียนได้สรุปความรู้โดยจัดทำผังมโนทัศน์ Mind Mapping ด้วยโปรแกรม Canva จากนั้นหลังการเรียนรู้เสร็จสิ้น ครูได้ให้ผู้เรียนทำแบบทดสอบหลังเรียนด้วย Google Form ผู้เรียนทราบผลการสอบทันที ซึ่งผลการสอบปรากฏว่าผู้เรียนผ่านเกณฑ์ทั้ง สิบแปด คนคิดเป็นร้อยละร้อย จากนั้นครูให้ผู้เรียนทำแบบประเมินเพื่อสะท้อนกลับในประเด็นดังนี้ ประเด็นแรก หลังจบคาบเรียนนี้แล้วนักเรียนมีความรู้สึกอย่างไร ซึ่งผู้เรียนตอบกลับว่ามีความรู้สึกชอบมากที่สุด มีค่าเฉลี่ยอยู่ในระดับ ห้า ประเด็นที่สอง หลังจบบทเรียนนี้แล้ว นักเรียนมีความเข้าใจในบทเรียนระดับใด ซึ่งผู้เรียนสะท้อนกลับความเข้าใจในการเรียนมีค่าเฉลี่ยอยู่ในระดับ สี่จุดแปดเก้า ทุกกิจกรรมที่ออกแบบได้ผ่านการวิเคราะห์พฤติกรรมของผู้เรียนอย่างเป็นระบบ โดยใช้กระบวนการ พี เอ ดังนั้นกระบวนการ พี เอ จึงไม่ใช่เพียงแค่การเขียนเอกสาร แต่คือการเปลี่ยนกระบวนการคิด เปลี่ยนกระบวนทัศน์ในการสอนของครู และการเรียนรู้ของผู้เรียนอย่างแท้จริงค่ะ ผลลัพธ์ที่ดิฉันเห็นได้ชัดคือ พฤติกรรมและทัศนคติของผู้เรียนเปลี่ยนไปอย่างเห็นได้ชัดเจนค่ะ จากเดิมที่เงียบเฉยในห้องเรียน ผู้เรียนเริ่มกล้าถาม กล้านำเสนอ และร่วมกันทำกิจกรรมอย่างกระตือรือร้น จากการใช้เทคนิคการสุ่มตอบคำถาม และการประเมินผลออนไลน์โดยใช้ Google Form เป็นการประเมินผลแบบทราบผลทันที ทำให้ผู้เรียนสามารถตรวจสอบความเข้าใจของตนเองได้อย่างเป็นระบบ และที่น่าภูมิใจมากที่สุดก็คือ ผู้เรียนสามารถบันทึกรายการปรับปรุงบัญชีได้อย่างแม่นยำ เข้าใจที่มาของการบันทึกรายการ โดยใช้หลักการวิเคราะห์อย่างเป็นระบบ ไม่ใช่เพียงแค่ท่องจำ ส่งผลให้ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนสูงขึ้น และผ่านเกณฑ์ตามที่ครูผู้สอนกำหนด แต่เหนือสิ่งอื่นใดคือ ผู้เรียนบอกว่าไม่กลัวรายวิชาบัญชีอีกต่อไป สิ่งนี้ทำให้ดิฉันมองเห็นคุณค่าของการเป็นครูได้ชัดเจนขึ้นทุกวันค่ะ พี เอ อาจดูเหมือนเป็นเรื่องท้าทาย โดยเฉพาะช่วงแรกๆ ที่ครูผู้สอนต้องปรับวิธีคิด วิธีสอน และวิธีทำงาน แต่หากเรามองว่า พี เอ คือกระจกสะท้อนความเป็นครูที่แท้จริง มันจะกลายเป็นเครื่องมือที่เปลี่ยนชีวิตครู และชีวิตนักเรียนได้พร้อมกัน ขอฝากถึงเพื่อนครูทุกท่านว่า จงเชื่อมั่นในพลังของตนเอง อย่าหยุดพัฒนา และอย่ากลัวที่จะเปลี่ยนแปลง เพราะครูคือผู้สร้างอนาคตค่ะ ดิฉันขอขอบพระคุณคณะกรรมการประเมินทุกท่าน ที่รับฟังแนวทางและแรงบันดาลใจของดิฉันในวันนี้ และขอส่งกำลังใจให้ครูทุกท่าน บนเส้นทางวิชาชีพอันทรงคุณค่านี้ ไม่ว่าเราจะอยู่ที่ใด ไม่ว่าเราจะสอนวิชาอะไร ขอเพียงเรายึดมั่นในจิตวิญญาณของความเป็นครู เราก็จะสามารถพัฒนาเยาวชนไทยให้เป็นคนดี คนเก่งได้แน่นอนค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ